เลี้ยงในโอ่งบ่ซั่นน่ะไปสิถ่ายน้ำนะ
โอ้ยไทยออกเลยแล้วอง
อืม
ตั้งแต่เอาไปขังไว้ว่าให้มันไข่ใส่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะคิดว่าซั่นล่ะ
นั่นล่ะใส่องค์นั่นแม่เนาะ3 มื้อก็เหม็นแม่เนาะ
อืม 3 มื้อก็เหม็นแล้ว
เอามันเอาไปมันไข่เนี่ยไข่ได้เท่าเนี่ยแต่เจ้าของบ่อเอง ไอ้บ่พอร้อยคน นี่คือคอกนี่บ่อเองด้วยนะพ่อเอง พอได้หุ่นเดียวหมดหุ่น ลุ้นมาบ่ได้เลย ปลาดุกกระสูเงี้ยไว้ปล่อยออก เห็นอยู่ทั้งนอก
เว้ยปลาดุกบ่ใหญ่เร็วเท่ากบ
นี่ไว้ด้วยล่ะ
ที่มันน้ำดีซื่อ
นี่แล้วล่ะนี่เพิ่งเพียงเดียว เอาวังเขาพรรษานี่
ๆอ้า <laughs>
มันนั่นสู่เงี้ยบ่ไหวเลยปล่อยมันออก ให้มันหากินแน่แล้วก็เอาให้มันแน่
แม่นอยู่แม่นอยู่มันหากินตามธรรมชาติแน่เลย
จงไว้แน่เนี่ยพอได้จับกินพอได้ให้ลูกให้เต้าได้กินทั้งในเนี่ย
<laughs>
ปล่อยปลาดุก800ปล่อยออกยังอยู่พอร้อยบ่บุญอยู่ในนี่
มันออกบ่ฝนตกอ่ะ
บอก
เอ้า
ส่วนซุ้มปีกายนี่ได้โล2 โลแล้วกันจับได้อยู่ในเนี่ย
เออ
มันยังหน่อยตัว
เออ
ปล่อยเพราะว่าพอมันพอลาบพอปนนี่ปล่อยออกคือกันแล้วปีกายนี่ เดี๋ยวกินอยู่เท่ากันเนี่ยกันมันถือรอบถือยังเลย2 โล
<laughs>
เป็น2 โลพอได้ความใหญ่ของมัน
อ่า
นี่ปล่อยไว้จังซี่ กันบ่เงี้ยให้เลียตนซาดมาเฟียอยู่เนี่ย ปล่อยไว้ให้มันหากินธรรมชาติพอมันตุ้นรายใจเนี่ยซั่น กันเจ้าขี้หมูให้กินหลายก็น้ำก็สิเสีย
อืมแม่นอยู่
นอนหลายหลายกันเมื่อได้นอนหลายยังค่อยสีตักๆมาให้ กินนะซั่น
เสียงเพิ่นกินนี่ โอ้ยให้ทีละหลายปานนี้ติ
นี่
อืม
มันละ 3-4 กำซั่นตัวตั้งแต่อันละคอกน่ะมันนั่งหลายเองซื่อนี่ โลโลเทิงปลาดุกเทิงนี่มื้อละโลเทิง
อืมโอ้
ทั้งมื้อก็โล น้ำหนักของมันน่ะหัวอาหาร บ่ให้หลายปานนั้น
มื้อละโลโลละ20 บาท
มันซื้อเป็นถุงละถุงละ430ซื้อยังพอบ้านเฮา480กันเตียวยังพอ
โอ้ย ไปยังพอดีกว่า
430 40นี่แหละ เอาไปเอาเตี้ยงข้อนะเขาบัวพันลูกเขาไปเอาเตี้ยงข้อ
<laughs> โอ้มันต้องมีสระเนาะเฮ็ดได้ มันต้องพัฒนาภายหน้า
นี่มันยังเฮ็ดบ่ดีปานใดด้วยเนี่ยเขาผู้เขาเลี้ยงดีๆเขาเฮ็ดดีดีดอกคอกมัน เฮ็ดไม้เขาพอ เขาเฮ็ดสะพานอ้อมดีๆอยู่อันบ้านฝ่ายไฟนาค
อืม
สาใหญ่กว่านี้น่ะสากว้างกว่านี้หอบลงโค้งไหมเนาะ สอง คำเคยกันสองเคยไหมเนาะเฮ็ดน่ะคนละฟัง มันเขาเพาะพันธุ์ขาย เขาเฮ็ดสะพานอ้อมไม้อันนี้ละไม้ดำขวนเท่านั้นละเขาเฮ็ดพอ
เออ
เฮ็ดแน่นหนาดีๆตัวนี่มันเฮ็ดบ่พอเฮ็ดเล่นไปจังซั่น ปีหน้ายังสิหาซื้อไม้จักก่อมาเฮ็ดดีๆซั่นเด้คันมันได้ผลเลี้ยงมึงอีกปีนี้ เป็นทดลองมึงอีกปีกายนี่ให้ว่าดีเติบแล้วละจนบ่มีขายปีกาย
ขายดีสุยามหลานเนี่ยกบเนี่ย
คันคนถามอยู่เดี๋ยวนะคันสิขายเดี๋ยวนี้มันเปียงกบโพดมันตัวน้อย เนี่ยมัน3 ตัวโล4 ตัวโลไปจังซี่
เออเออแม่นอยู่เอาจักสามตัวโล
นี่มันสิเป็น6-7 ตัวพุ่นอันเนี่ย
พุ่นแล้ว
มันเปียงเลี้ยงอีกเดือนก็ยังสิขาย เฮ็ดหัวหันอีก2 ถุง ก็พอจับเลย
เออเป็นตะเบิงเลย
ตัวน้อยให้มันซ้ำตัวใหญ่เนี่ยยังสิไล่
อืม
หมูน้อยที่สุด แต่ว่าคันจับตัวใหญ่ออกใหญ่ไว้ๆเด้ หมูน้อย บ่มีหม่งบ่มีอันนี้คัดออกคันได้คัดออกใหญ่หมูหลอดๆมือ
ตัวน้อยมันย่านตัวใหญ่ถึง
จ้านด้วยอะไร
เออเออนั่นล่ะ
คาบขาคาบนั่นลากกัน
เออเลยบ่ใหญ่ทันเขา
คาบขาคาบหยังดึงซั่นเด้เดี๋ยวนะ ตัวใหญ่บังคับ
อืม นี่เรียกอีแอนล่ะว่าฟัง โอ้ยบ้านปู่
แต่เขานั่นละไปหาหัวอาหารมาให้
เออ
แต่เขานั่นละซื้อมากบนี่เราซื้อมันก็ได้ของ ที่แรกก็เลี้ยงหน่อยๆดอกเขาเอาอีกบ่พอท่านเอาจะซื้อเพียงเขาท่าน กันซื้อ มีเงินซื้อหัวอาหารก็มามันเสี่ยงซะเด้ท่านนะ เขาเลยซื้อมาลองมันสองคอก
2 เดือนพอขายวันนี้นะ
2 เดือน แต่กี้มันเขาเพาะบ่ได้สั่งเอาน้ำเขา บาดนี้เขาของก็เพาะได้ มันคือกันกับตัวเฮ็ดเนี่ยที่เฮ็ดที่แรกน่ะมันบ่ให้มันไข่อยู่มันหังบ่ได้เนี่ยได้เท่านี้
เออ
เอาเฮ็ดใส่โอ่ง มันบ่ถูกสูตรมันคันเฮาเฮ็ดก่ออิฐหรือเฮาตีคอกเอาไม้ตีคอกเฮาผ้ายางดำปูนั่น
อืม
ให้มันไข่ใส่นั่นจังค่อยดีเฮ็ดน้ำ บาดาล ฉีดใส่เรื่อยนี่ นี่มันจะเฮ็ดใส่โอ่งมันน้ำตายโตแล้วมันบ่ดี
แม่นแม่นแม่น
น้ำตายโตได้หุ่นเดียวให้หุ่นสองบ่ได้แต่ไฟเดียวสอง
ขี่มันนี่ล่ะ
นี่
ไม่หยิบไปสนะทาย
ขี่มันนี่ละอันเหม็น
ง่ายง่าย มันเป็นยิบเป็นมุงซื่อๆไปเลย
โอ้ยนี่เป็นมุ้งซื่อๆเฮ็ดง่ายๆนึงดอก
ว่าแต่มีสา
แต่ว่าห่างกันเกิน2 ปีไปผูเด้อเนี่ย
อันอยู่พี่ละผูอยู่พุ
ผูทั้งๆเนี่ยผูบนแดดเขานะ
เออทั้งๆเดี๋ยวผูมันตากแดด
อันนี้ผูเลยได้3 ปีนั่นอันพันไว้นั่น นี่ละปี3ผูแล้วค่อยแล้ว
โดนอยู่ได้3 ปี
ได้3 ปี
ได้อยู่
หมู่นี้อันนี้ได้2 ปีอัน
ได้หลายหุ่นโพดเป็น
นั้นปีนึงยายนี่หนีบมาให้นั่นอันทุนของก็ได้ปีเดียว หมู่นี้ได้2 ปีแล้ว มันผูถึงน้ำขึ้นมาเนี่ย มาผู
น้ำมันบ่ผูดอก เออ นี่เมื่อคืนมีไฟอยู่ติเออ
มี นี่ยังมีมาห่อนนี่แล้วว่าสิเฮ็ดไปพุ่นก็เขาร้อนเปียงไฟ ว่าจะเอาอีกหลอดนึง ยามคืนเนี่ยกิน นายต้นเลยต้นด้วยอันหมู่นั้นบ่ได้กิน แมง หมู่นี่กินนะซั่นเสียงน้ำมันจวกจ้าจวกจ้าขึ้น แมงลง กิน ปีกายนี่มันหน่อยเนาะหน่อยคอกสองคอกนี่โอ้ยกินแต่แมงก็พอแห้งแล้วยามคืนหน้านี่แล้วมันแมงหลาย ของที่ซ้อนของหยังของนั่นลงไฟหลอดไฟมันขาดยังว่าเลยบ่ได้เอามาใส่หลอดไฟแมงดา มันบ่แมงบ่ลงดีปานใด <laughs> กินกัน เป็นตะเบิ่งแก
เว้ย้
เซ็งแก้ง่วงด้วย
เออ
กัน กลุ้มใจจังซี่มาเบิ่งนั่งเบิ่ง
เออขึ้น ที่หน้าไป
<laughs> เออก็เพลินไปนำ นั่งเบิ่งปลาดุกแหน่เบิ่งหยังแหน่
คิดว่ามันสิยัดแตกคือไปจังซี่ซั่นเดะเดี๋ยวนี้
บ่ เลี้ยงมันไว้ซะเนาะ
เอ อ
มันก็แตกแต่มาตะมีดนั่นล่ะแตกแต่ว่าเอาแง่ให้แล้วมันก็บ่ย้านคนดอก
ตายบ่
ตายแน่อยู่ตายเรื่อยอยู่
ก็คือปลานี่ล่ะ
ตายเรื่อยอยู่
ตายเป็นแนวนี่
ว่าบ่ตายมันก็บ่แม่น
เออ
โดนๆยังเห็นเที่ยหนึ่งตัวหนึ่ง ตายอยู่ดอก
เขาแนวส่วนหลายมาขังไว้ไอ้จ้อ
นี่มันยังหน่อยด้วยนะผู้เขาเฮ็ดนั่นเขาเฮ็ดหนาตึ๊บพุ่นด้วย ผู้เขาเฮ็ดคักๆอ่ะ นี่มันยังหน่อยแล้วเขาว่ามันหนาโพดด้วยเนี่ย ของเขามันว่าบางนะซ้ำเนี่ย ของเขานี่ห้อยจังในมือเขาเนี่ยมันร่องทุกโลก เขาเฮ็ดแพ้ดีเขาตีไม้แล้วเขาเอาขวดโคกขวดนั่นลงพ่นน้ำพ่นจูนี่แล้วเบิ่งกัน ลาบลาบนะเฮ็ดแพ้ดีๆอย่างทั้งนั้น เบิ่งบ่เปิดบ่นายดอก
บ่ <laughs> เบิ่งได้เบิดมือ
แต่ว่าให้มีฮ่มไม้แน่น้อยหนึ่งเด้อยังค่อยดีมี
งานอยู่คิดว่าอยู่
ฮ่มไม้ ปลูกต้นตากบบ่ยังเนี่ยปลูกแต่ปีกายเนี่ยตายเบิด
ผมครึ่งๆกลางๆนะ
ยังว่าปลูกต้นตากบบ่ติดให้น่ะบัดทั้งนั้นปลูกง่ายๆนั่น ปีหน้าสิย้ายไปทางนั้นน่ะสิ
แต่ที่กำลังเอาตา
ผมไปสาจะมีเฮ็ดได้นะ
โอ้ย
เอาไว้เทิงป่าผมสร้างโอ้ยก็น้ำโลกไปกินโลกสาปีนาเฮ็ด